ห้องเลขที่นะคะ 189/476 นะคะ อยู่ชั้น 11 นะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องเลยนะคะ ค่ะ จะมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็เรามีโต๊ะกินข้าวนะคะ แต่ว่าโต๊ะกินข้าวพี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง เพราะว่าพี่อยากได้โต๊ะกินข้าวที่ใหญ่เพื่อที่มันจะได้วางกับข้าวได้สักสองสามอย่างไม่อยากบอกวางแค่อาหารจานเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องการนะคะ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวก็คือว่าที่จำนวนจำกัดนิดนึงนะคะ แต่เราก็แบบว่าตู้เย็นเราจะติดตัวกันชนเอาไว้อะค่ะ เป็นกันชนลักษณะนี้นะคะ ก็ทำให้แบบว่าตู้เย็นโดนโต๊ะแล้วก็ไม่มีปัญหาในการเป็นรอยนะคะ ผู้เช่าไม่ต้องกังวลเลย เพราะเราดูแลอย่างตรงนี้อย่างดีนะคะ มาตรงทางครัวค่ะ อันนี้นะคะ ทีวีนี้นะคะ พี่เลือกประมาณ 50 นิ้วนะคะ แล้วก็ โซฟานะคะจะพอดีเข้ามุมนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถวางปรินเตอร์นะคะได้เลยนะคะในการทำงานแล้วก็ข้างล่างจะเป็นกระดาษ A4 นะคะ เป็นสามารถที่จะปริ้นงานได้นะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ โคมตรงนี้ก็สามารถจะ ดัดแปลงวางตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้ อาจจะใหญ่ไปนิดนึง นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นชั้นนะคะ เป็นชั้นที่วางหนังสือนะคะ อันนี้ นะคะ เข้ากับโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เก้าอี้ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ แล้วก็พี่จะมีเป็นที่รองเก้าอี้ด้วยนะคะสำหรับที่แบบว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะหรืออะไร เพราะเรามีที่รองตรงนี้ให้ไว้นะคะ ส่วนอันนี้พี่ก็ ซื้อมาสำหรับที่แบบว่าวางหนังสือวาง เอกสารวางหนังสือหรือก็วางปากกาหรือวางของอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับในการเรียนนะคะ มาตรงหน้าต่างนะคะ อันนี้จะมีมุ้งลวดด้วยอะค่ะ นี่นะคะ เป็นมุ้งลวดจีบนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ก็ติดตั้งอย่างดีนะคะ พร้อมกับนะคะ ขออนุญาตนะคะ พร้อมกับไอ้ตรงนี้นะคะ ม่านตัวนี้นะคะ เป็นม่าน ขออนุญาตนะคะ ม่านตัวนี้นะคะ เป็นม่านค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ อันนี้รูดไม่เต็มนะคะ สามารถมองออกข้างนอกได้นะคะ ถ้าเรายืนอยู่ในห้อง เราจะแต่งตัวหรือเราจะทำอะไร หรือว่าแต่งตัวโป๊หรืออะไรไม่ต้องกังวลนะคะ ถอดเสื้อผ้าก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าม่านตัวนี้คนข้างนอกมองเราไม่เห็น แต่ แต่เรายืน คนข้างนอกอะค่ะมองเราไม่เห็นแต่เราสามารถเห็นคนเห็นด้านนอกได้เห็นวิวเห็นทิวทัศน์ได้เพื่อความโปร่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัดแล้วไม่เป็นฝุ่นเพราะว่าไม่ได้เป็นม่านผ้าแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถกลางคืนนี่นั่งทำงานนั่งเรียนก็จะมีแสงของยอดตึกอะค่ะนะคะซึ่งทำให้แบบว่า มันจะได้โอเคแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันไม่ได้ปิดทึบนะคะและการน่าอยู่มันจะน่าอยู่มากกว่านะคะคราวนี้พี่ขอ มุฟไปห้องนอนเลยนะคะ ห้องนอนนะคะอันนี้พี่ก็ทำเป็นประตูนะคะ ประตูที่พี่ทำนะคะก็คือไม่ได้ทำเป็นประตูค่ะขออนุญาตนะคะใช้คำผิดทำเป็นซับวงกบอะค่ะ นี่คือซับวงกบนะคะซับวงกบเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะที่ทำนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อให้ประตูอะค่ะมีความเป็นโดดเด่นของความเป็นห้องนอนมากขึ้นนะคะที่เพิ่มซับวงกบมานะคะ เรามาด้านในเลยนะคะ ด้านในห้องนะคะ ตรงประตูก่อนก็ได้นะคะ นี่คือตรงประตูค่ะก็เป็นซับวงกบเหมือนกันคือข้างหน้าแล้วก็ข้างนอกค่ะนะคะส่วนตรงนี้นะคะจะโดดเด่นด้วยม่านพับอะค่ะ ซึ่งประหยัดเนื้อที่นะคะเพราะมันเป็นกระจกนะคะขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าหรือว่าผู้เช่าได้เลยค่ะว่าอยากจะเปิดหรือว่าอยากจะ เอามันขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะแล้วแต่ได้เลยนะคะคราวนี้ขอต่อมานะคะมาเป็นตรงนี้ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะที่บุผนังหัวเตียงค่ะ นะคะบุผนังหัวเตียงค่อนข้างที่จะ เป็นงานที่แบบงานพรีเมียมเลยที่พี่ทำนะคะงานค่อนข้างเป็นงานแฮนด์